สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยครับ ทุกวันจันทร์เราก็จะพบกันที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดหัวตัวแรกกับควายสายพัฒนา ของคุณตาเจริญนะครับ ตัวนี้อายุอีก 7-8 วันก็จะเข้าจะครบ2 ปีเต็มนะครับ สูงก็146ล่าสุดนะครับใกล้ใกล้150แล้วครับท่านผู้ชม146ครับเป็นลูกชายก้าวเจริญครับ เป็นลูกชายก้าวเจริญเกิดจากแม่ที่ส่งลูก สุดยอดแม่แค่137ครับ แต่ส่งลูกมาทุกตัวนะครับ ลองเดี๋ยวซื้อไปแล้ว1ตัวนะครับเป็นลูกชายลูกเจ้าสัน ครับอันนี้เป็นลูกก้าวเจริญครับ ลูกก้าวเจริญสูง146บวกลบ อายุอีก8 เดือนจะ2 ปีเต็ม ราคาเปิดนะครับราคาเปิด ไว้160,000ครับ 160,000ครับท่านผู้ชม โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองได้ นี่ ลองเดี๋ยวก็ชอบนะตัวนี้นะมาจีบคุณลุงอยู่ครับ ราคายังตกลงกันไม่ได้นะครับ โอเคครับคุณลุง ละ สวยครับสวยนี่เปิดหัวตัวแรกเลยครับวันนี้เราสายพัฒนาสาย ที่จะเป็นควายงามนะ นี่ พัฒนาได้ครับตัวนี้เพราะว่าใกล้150แล้ว คุณลุงบอก146ครับดูหน้าตาเขาหน่อย ใครสนใจก็โทรมานะครับ โทรมาสอบถามต่อรองได้ ดูหน้าตา เจ้า900,000นี่หน้าตาครับ สมเขาเอา แข้งขาใหญ่นะไม่ต้องห่วง เล็บดี แข้งขาดีครับ สวยอยู่ครับเอา ตัวแรกนะครับท่านผู้ชมนานหน่อย ให้ดูเยอะๆเพราะว่านานๆจะมีของดีมาโชว์ ตลาดส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายเนื้อ นะครับแต่วันนี้มีเพิ่มมีมา2ตัวนะ ของคุณตาเจริญตัวหนึ่งแล้วก็ของรองเดี่ยวตัวหนึ่ง เอา ดูหางสวยละหางเริ่มสวยละ ตะกี้หางยังสั้นอยู่ เดี๋ยวนี้เริ่มยาวแล้วครับนี่ท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูตัวที่2ครับผม เอาครับท่านผู้ชม ตัวแรกผ่านไป160,000อ่ะมาดูตัวที่สอง อันนี้สายขาวครับ อายุยังน้อยกว่าตัวแรกเยอะนะครับ ตัวแรกอายุจะเข้า2 ปีนะครับ ส่วนตัวนี้ อายุก็คือแค่ปีกับ2-3 เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เป็นตัวนี้เป็นควายของรองเดี่ยวนะครับ ประมาณ14 เดือนกว่าครับ14 เดือนกว่า ก็1 ปีกับ2 เดือนกว่านะครับ มาดูครับ มาดูรูปร่างหน้าตา เป็นลูกก้าวเจริญเหมือนกันท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นลูกก้าวเจริญนะ นี่ตัวนี้นะครับ ส่วนอื่นพอดูได้นะครับ ส่วนอื่นพอดูได้ แต่เสน่ห์อยู่ที่เขา เอามาดูเขาเขา ส่วนอื่นก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆนี่ครับ มีท้ายมีอะไรยังเด็กอยู่ ส่วนตัวเมื่อกี้ก็อายุละนะมองเห็นผลงานได้ละแต่ตัวนี้ยังไม่เห็นนะครับนี่ สายเขา นี่ครับ เขายาวกว่าตัวแรกนะครับ เขายาวกว่าอยู่แต่อายุน้อยกว่านะครับ อันนี้สายเขา เอาท่านผู้ชม อันนี้เป็นควายของรองเดียวนะครับ รองเดียวเอามาโชว์นะ เอามาโชว์แต่ก็บอกราคาไปด้วย ลอดแสน อันนี้90,000กับ8,000นะ ตัวนี้90,000กับ8,000ไม่แพง ตัวแรก160,000ตัวนี้98,000สนใจตัวไหนเลือกได้ครับท่านผู้ชม เอามีมาโชว์2ตัวนะ มีมาโชว์2ตัววันนี้ สายพัฒนา โชว์ที่เขานี่แหละ เพราะว่าเขาสวยซื้อมาเพราะเขานะลองเดี๋ยวซื้อมานะเอาโอเคครับเดี๋ยวไปดูชุด อื่นๆของพ่อแม่พี่น้องนะนายฮ้อย นะครับ เป็นสายเนื้อนะครับเอาอันนี้บอกไว้แล้วนะครับ สูง134บวกลบ นะครับ อายุ1 ปีกับ2 เดือนกว่า ครับ เป็นลูกชายก้าวเจริญเกิดจากแม่สูง149เปิดไว้90,000กับ8,000ครับเป็นควายรองเดี่ยวเอง อ่ะโอเค ไปดูชุดต่อไปครับ ชุดที่3ท่านผู้ชม เป็นควายของพี่เสกครับพี่เสกหาควายมาแต่ละตัวนี่เด็ดๆทั้งนั้นนะ เด็ดๆทั้งนั้น ครับ อ่ะมาดูกันครับ ควายตัวนี้ เป็นควายตัวเมียนะครับสถานะก็คือผสมแล้วนะครับผสมแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ตรวจนะท่านผู้ชม อ่ะดูใบก่อนก็ได้ เอาไว้ให้เป็นหลักฐาน อ่ะลองเดี๋ยวถือไปอยู่ นี่ครับเจ้าเงินดี นะครับเจ้าเงินดีอยู่ที่ยิ่งยงฟาร์มนะครับยิ่งยงฟาร์มอ๋อ นี่ มีวันผสมมีอะไรเรียบร้อยเอาดูด้านนี้ด้วยนี่ครับ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นอยู่นะเอา บอกว่ามีก็แล้วกันนะ หลักฐานนะครับ เก็บไว้เลยครับ เอามาดูรายละเอียดนะ ผสมไปแล้วเจ้าเงินดี ผสมอาจจะเข้าเดือนกว่าๆแล้วครับเข้าเดือนกว่าๆแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ตรวจนะ รอครบ45วัน ยังไม่ถึง45วันดีนะครับ จริงๆก็ตรวจได้แหละครับถ้าจะเอาท่านผู้ชมก็ตรวจ ส่วนสูงนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ๆเคียงแล้วครับใกล้ๆจะถึง140แล้วครับแต่ยังไม่ถึงนะ ประมาณ136 37นะครับท่านผู้ชม โดยประมาณนะ โดยประมาณถ้าจะเอาก็วัดอีกทีหนึ่งเป๊ะๆนะ ให้พี่เสกวัดให้ดีๆนะครับวัดให้ดีๆเลย เอา ถ้ามีลูกเขาก็มีลูกตัว ที่2ในท้องนะครับลูกแรกเขาขายไปแล้วนะ แยกขายไปแล้วครับเอาโอเคครับ เปิดไว้ 30,000 กับ 1,000 31,000 โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองได้ครับผม สูงประมาณ136บวกลบนะโดยประมาณครับเดี๋ยวก็วัดอีกทีหนึ่ง นะถ้าจะซื้อจริงๆ เอา มาดูอีกตัวหนึ่งเป็นควายตัวผู้ ของพี่เสกเหมือนกัน ตัวเล็กหรอกตัวนี้น้อยนะเอาไปเล็มหญ้าหน้าบ้านตัวนี้ เปิดไว้ 10,000 กับ 1,000 ครับ 10,000 กับ 1,000 สูงประมาณ1 เมตรนี่แหละครับท่านผู้ชมเมตรกว่าๆนิดๆนะเมตร ไม่ถึง10 เซนนะครับ เมตรกว่าๆเมตร 7-8 เซนนี่แหละเอา 11,000 ชอบตัวเล็กๆก็เอาตัวผู้นี้ไปเล็มหญ้าหน้าบ้านถ้าชอบไปเลี้ยงตัวเมียก็นี่เลยเจ้าเงินดี รอลูกคลอดชุดนี้เป็นควายของพี่ธาตุนะ ควายตัวผู้นะท่านผู้ชมหน้าตาดีนะ ผสมพันธุ์ได้เลยนะเป็นพ่อพันธุ์ได้นะหางก็ดี ไข่ก็โอเคพอดูได้ครับไข่ก็พอดูได้นะท่านผู้ชมนี่ เอา นู่นแหละสูง140กว่าครับท่านผู้ชม สูงประมาณ142ครับ ประมาณ142 43เอาดูหน้าตาเขาหน่อย หันมาหน่อยเร็ว มาอันนี้ทางนี้ <laughs> ลองเดี๋ยวพูดกับควายด้วย ใช้ภาษาเดียวกัน อ่ะ ท่านผู้ชมนี่หน้าตาเขา ไม่มีใบไม่มีหลอดอะไรนะท่านผู้ชมก็เลยไม่บอกว่าเป็นลูกใคร แต่ก็ใหญ่อยู่ นี่ แล้วก็สูงอยู่นะครับ141 42นั่นแหละ นี่เอาให้ดู เอาดูราคาเปิดในยาวอยู่นะนี่ยาวเลย เปิดไว้50,000ถ้วนเป็นราคาต่อนะ เปิดไว้เผื่อต่อนะครับเนี่ย ไม่ใช่ขาย50,000นะ ราคานี้ก็คือต่อมาได้นะ ต่อมา40,000ยังได้เลยนะลองเดี๋ยวว่านะครับนะ น่าจะได้นะครับตลาดทีนี้ก็เปิดไว้เผื่อต่อชอบต่อนะ คนเราถ้าต่อได้ก็คือซื้อถ้าต่อไม่ได้คือไม่ซื้อประมาณนั้น เอาโอเคครับเป็นควายของพิธาตสูงประมาณ140 42นะเป็นตัวผู้อายุเยอะแล้วครับอันนี้อายุก็นู่นแหละ จะเข้า3 ปีแล้วครับ2 ปีกว่าๆนั่นแหละ นะครับ เปิดไว้50,000ถ้วนครับผม
เขาทับไว้จนบาดเบิดเลยมั้งผมเขาปอกเลย
ครับท่านผู้ชม ชุดนี้เป็นควายของพ่อหวานแม่นา ตัวนี้สูงอยู่ที่
35
135บวกลบ สถานะคือทับกับควายเผือกมาแล้วเป็นลูกของแก้วฟ้าพญาควายเผือก ผ่านรอบแล้วนะครับท่านผู้ชม135บวกลบ ผ่านรอบแล้ว นี่ ก็ไปลุ้นตรวจเอาเองนะครับ แต่ผ่านรอบนี้ผ่านแล้ว อ่ะดูท้ายก่อน นี่135บวกลบ ราคาเปิดครับ โอ้25,000ไม่ถึง30,000นะท่านผู้ชม เอา วันนี้พ่อหวานเอามาแปลกเอาสายธรรมดามาขาย สายพัฒนาขายหมดแล้วเกลี้ยงหมดแล้ว เหลือแต่ควายธรรมดานี่แหละครับ25,000ครับท่านผู้ชม135บวกลบผสมกับ สายเผือกเป็นลูกแก้วฟ้าพญาควายเผือกนะครับเปิดไว้25,000ครับ เป็นควายของพ่อหวานครับผม เอาครับท่านผู้ชมชุดนี้เป็นควายของตาเดือน นะควายของตาเดือน เป็นควายเก่าของรองเดี่ยวนี่แหละครับขายต่อมาให้ตาเดือน อ้วนนะอ้วนดีนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ นี่ ไม่ธรรมดานะครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ126 27นะลองเดี่ยววัดแล้วนะทั้งสองตัวนี่แหละ นะครับ เอาเปิดไว้เป็นคู่นะคู่ละ50,000นะท่านผู้ชม เป็นควายมูล่าหนึ่งตัวตัวนี้ นะเป็นควายเก่าลองเดียว แล้วตัวนี้ก็เป็นควายไทย นะครับ ลูกก้าวเจริญไม่มีใบไม่มีหลอดให้นะครับ ความสูงก็ประมาณ127บวกลบทั้งสองตัวนะ ตัวนี้อาจจะเป็น126บวกลบตัวเล็กเนี่ยส่วนมูล่าก็127บวกลบเปิดไว้50,000ถ้วน นี่ครับสองตัวครับเป็นควายของตาเดือนครับผม สนใจก็โทรมานะครับผมท่านผู้ชมเป็นควายสาว นะครับควายสาวทั้งสองตัวเลย เอาน่าซื้อเก็บครับ ชุดนี้เป็นควายของตานง ท่านผู้ชมทับแล้วนะท้อง นะครับท้อง 4 เดือน ท้องกับบ้านๆนี่แหละท่านผู้ชมแต่ว่าราคาเปิดโอ้สายเขาเดี๋ยวดูเขาก่อน ราคาเปิดไม่แพงนะ ไม่แรงนี่ เอา ใครสายเขามาเอาไปอนุรักษ์ รวมทั้งรอลุ้นลูกในท้องด้วย เป็นเนื้อนี่แหละท่านผู้ชมไม่ได้ควายสายพัฒนาอะไรเป็นสายเนื้อนี่สายเขา ก็สูงประมาณ134บวกลบนะครับ133 34นี่แหละเอาตีไป133ก็ได้ อ่ะ133บวกลบ ท้อง4 เดือนเปิดไว้ 22,500 โอ้ ทำไมถูกจังเลยเนี่ย 22,500 นะครับตัวนี้ท้องประมาณ4 เดือน กับบ้านๆ ควายของตานง แล้วอีกตัวหนึ่งครับอันนี้ก็ควายของตานงเหมือนกันเปิดราคาเดียวกัน แต่ตัวนั้นต่ำกว่านิดนึง นั้นประมาณ131บวกลบ ท้อง3 เดือนเหมือนกัน3 เดือนกว่าๆ ประกันท้องล้วงได้เลย เปิดไว้ 22,500 ครับ เอาคู่ละ 45,000 ท่านผู้ชม2ตัวนี้นะ แยกก็ได้ยกก็ได้ถ้ายกก็จะลดให้อีก ตัวนี้นะครับ 22,500 ตัวนี้ก็ 22,500 โอ้ ทำไมควายมันถูกขนาดนี้เนี่ยตลาดแห่งนี้ เอาครับท่านผู้ชมมาดูควายท้อง ของตาเล่งท้อง8 เดือนประกันท้อง ไม่ท้องเอามาคืน นะท่านผู้ชม นี่ สูงประมาณ128นี่แหละครับ27 28ท้อง8 เดือน ประกันท้อง นี่ เอา ดูครับนี่ท้องแหละครับดูท้องเขาแล้ว นี่ท้อง8 เดือน เขาก็สวยอยู่นะ เปิดไว้ 36,000 นะ36,000 36,000ควายท้อง8 เดือนโอ้อีก3 เดือนก็ได้กินแล้วนะได้กินน้องแล้วท่านผู้ชมน่าซื้อนะ ไม่สูงเยอะหรอกนะครับไม่สูงเยอะนะ ประมาณ131นี่แหละกว่าๆนะครับ ไม่ถึงประมาณ128ครับท่านผู้ชม128นะเอาตีไว้ต่ำก่อน เอา บวกลบไว้นะท่านผู้ชม ท้อง8 เดือนเปิดไว้ 36,000ควายของตาเล่งครับ เอามาดูอีกชุดหนึ่ง นี่โอ้น่าซื้ออยู่ อ่ะอันนี้เป็นโคมแม่ลูก โคมแม่ลูกครับโคมแม่ลูก แม่ท้องจากเดือน ตัวเนี้ย อ่ะ คมแม่ลูกแม่ท้อง4 เดือน อันนี้เป็นลูกชาย ลูกเบิ้มพันล้านแต่ไม่มีใบให้ ดูเอาครับคืออยู่ท่านผู้ชมมันเขามันใหญ่ดี เนี่ย ผมดูเขาแล้วเนี่ยมันใหญ่ดี น่าจะใช่ลูกเบิ้มแหละ เนี่ยหน้าตามันก็เหมือนอยู่นะ สูงก็ประมาณ116ครับ สูง116อายุก็ประมาณ9 เดือนท่านผู้ชม 8-9 เดือนโดยประมาณนะเพราะว่าแม่เขาท้อง3 เดือนกว่า4 เดือนเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับ เอานี่เป็นลูกชายแล้วแม่มาดูแม่เขา นี่ตัวนี้แหละที่ว่าท้องประมาณ4 เดือนนะ นี่ อันนี้สูงครับสูงกว่าตัวแรกหน่อย อันนี้ก็สูงประมาณ136บวกลบไว้นะ136เจ้าของควายบอกว่า137เดี๋ยวลงเดี๋ยวก็จะลดลงมา1 เซน136บวกลบ อ้าวคู่นี้เปิดไว้56คะแนน ใช่ไหม56เนาะเออใช่ละอันนี้นะ ลูกตัวนี้กับแม่ตัวนี้เนี่ย 50,000 กับ 6,000ต่อรองได้ นะครับท่านผู้ชมต่อรองได้เอา นี่ก็ท้องเหมือนกัน ถ้าสนใจก็โทรมานะครับเป็นควายของตาเล่งครับมีอยู่3 ตัว 3 ตัว 4 5 หัวใจ เอา ควายตัวผู้ท่านผู้ชมสีสวยสวย เลี้ยงอุ่นหุ่นเลย เอาจับสัตว์เป็นด้วย ควายของตาเดือน สูงไม่เยอะหรอกท่านผู้ชมสูงไม่เยอะหรอก ยังไม่ถึง120สูงประมาณ115 16นี่แหละ ตัวผู้เปิดไว้ 14,500 แต่สีสวยมากมาก นะสีสวยจริงๆนี่ สวยสวยมากเลย นี่ สวยเป็นว่าเป็นลูกเบิ้มพันล้านอ่ะนะแต่ไม่มีใบอะไรให้หรอก เอาดู โอ้สีสวยมากๆชอบสีตัวนี้หน่อย ขนฟันน้ำนมยังเยอะอยู่เลย เลี้ยงไปก็จะอ้วนจะโตอยู่นะ น่าเลี้ยงตัวนี้นะน่าเลี้ยงนี่ เพราะเขาจะอ้วนดี 14,500 ควายตาเดือนครับผม ประมาณ114 15นี่แหละสูง ไม่ถึง120เป็นตัวผู้นะ ส่วนแม่ตัวนั้นเขาขายไปแล้วนะไม่เปิดละเพราะว่าขายไปแล้วเขาจะขายไปเก็บละ เอาไปเลี้ยงแล้วโอเคครับ อ่ะมาดูควายของน้องเบิร์ต โคมนี้โคมแม่ลูกอ่ะ เปิดไว้34บอกราคาก่อนเลย เดี๋ยวดูรายละเอียด ลูกตัวผู้นะครับ9 เดือนกว่าละนะครับลูกเขา9 เดือน ส่วนแม่ก็ท้องประมาณ4 เดือนกว่า นี่นะ4 เดือนกว่าสูงก็137 38นั่นแหละท่านผู้ชม นี่นะ ท้องด้วย ท้องก็ 4-5 เดือนแล้วนะ มีลูกด้วยลูกตัวผู้9 เดือน นะครับ เปิดไว้ 34,000ท่านผู้ชม เอานี่ลูกเขา ลูกตัวผู้ สูง114บวกลบ ตัวผู้อายุ9 เดือน แล้วก็แม่เขา นี่แม่ตัวนี้ สูงประมาณ137บวกลบไว้ นะ เอาให้ดูก่อน
ตัวห้อยไหลตัวของเจ้าเนี่ยเนาะ
เอานี่
ตัวเอาไปได้หิงุนเนาะควายนะ
เอาเปิดไว้ 30,000 กับ 4,000ครับ 34,000ท้องแล้วนะท่านผู้ชม
ตัวนี้ท้องมา6 เดือนแล้วนะตัวนี้
ครับ ท้องแล้วนะ เอาถ้าสนใจก็โทรมาครับผม เอาของน้องเบิร์ดมีอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ ก็สูงใกล้ๆกันท่านผู้ชม เอาตีไว้137บวกลบแหละนะตัวนี้ ตัวแรกก็ใกล้ๆกัน เอาตัวนี้ก็ท้องเหมือนกัน ท้องกันบ้านๆนี่แหละเอา บังต้นไม้ อันนี้ท้อง4 เดือนนะ อันนี้ท้อง4 เดือนนี่หน้าตาแข้งขา ก็ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ เอาอันนี้ก็เปิดไว้28ท่านผู้ชม 20,000 กับ 8,000 ตัวนี้นะ137บวกลบท้อง4 เดือน เปิดไว้ 20,000 กับ 8,000 ควายของน้องเบิร์ดครับถ้าสนใจก็โทรมาครับเอาวันนี้มีอยู่3 ตัว 3 ตัว แต่ว่า5หัวใจ ถ้าเหมาหมดลดได้ เอาน่าซื้อนะตัวนี้ก็น่าซื้อ28เองต่อรองได้อีกนะ 28,000นี่ต่อรองได้นะครับตัวนี้นะ อ่ะอันนี้เป็นควายแม่สาวครับของคุณตาสว่าง ท่านผู้ชม น่าซื้อนะครับเปิดไม่แพงด้วยอันนี้ก็สูงอยู่นะครับ เอาสูงอยู่ประมาณ136บวกลบ นะท่านผู้ชม136บวกลบตีไว้ต่ำก่อนนะ อ่ะ สวย สวยดีสวยดีอัตลักษณ์ก็ครบ สวยอยู่นะนี่ อ้วนดีอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเอาไป เลี้ยงนะสักหน่อย อายุเขาก็ประมาณสัก2 ปีกว่าๆนะท่านผู้ชมอายุ2 ปีกว่าๆนิดๆนะครับ คุ้นนะเลี้ยงเอาไปเลี้ยงหน้าบ้านเลี้ยงหญ้าหน้าบ้านนะ เอา เปิดไม่แพงด้วยนะดูท้ายดูอะไรก็เต็มดีท่านผู้ชมเนี่ย ครับอ่ะให้ดู 23,000ครับท่านผู้ชม ราคานี้ต่อรองได้อีก นะ ควายของคุณตาสว่างครับ โอ้สวยอยู่ท่านผู้ชมนะน่าซื้อนะ ประมาณ136บวกลบสูงอ่ะ เราตีไว้ประมาณนี้แหละ นะครับไม่ได้ตีไว้เยอะนะครับถ้าจะเอาจริงก็วัด ครับ เอาโอเคครับผม
ติดต่อได้เลยถ้าสนใจ
ได้ละคุณตา เอาของคุณตาสว่างมีอีกชุดมีอีกโคมท่านผู้ชม ลูกเพิ่งคลอดตอนน้อยๆ เปิดไม่แพงเนาะคุณตาเนาะ เปิดไว้แค่25,000ใช่ไหม
25,000
โอ้25,000นะ ลูกคู่ ไม่เป็นไรท่านคุณตาเดี๋ยวผมเดินได้ อันนี้ มีแม่ตัวนี้นะ ก็สูงประมาณ132นั่นแหละ31 32บอกลบนี่ลูกผู้ตัวนี้นะ25,000เองท่านผู้ชม ตีเป็นราคาเนื้อยังได้เลยเนี่ย นะ นี่ ควาย25,000นะ โอ้ สุดยอดจริงๆ ราคาอะไรจะขนาดนั้น25,000เอง มีลูกด้วยลูกเลี้ยงไป8 เดือนก็ขาย10,000 กว่าบาทท่านผู้ชม 13,000 14,000ก็ได้แล้ว ครับนี่แม่เขา
นี่แม่ไหนเอาบ่ได้จับมันยกหน้าขึ้นเนาะ
เอา ไม่เป็นไรได้อยู่ไม่ต้องยกหรอกคุณตาได้อยู่เห็นละ ชัดอยู่ อ่ะ25,000นะท่านผู้ชม
ต่อเลย ซื้อรถ
ควายของคุณตาสว่างนะโทรมาเอา
โทรมาเลย
โทรมาได้เลย25,000ครับโคมนี้ มีแล้วครับมีแล้ว ผมลงไว้ให้ใต้คลิปหมดแล้วครับ ครับท่านผู้ชมมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับก็ ควายที่ไม่ได้ถ่ายก็คือควายส่วนใหญ่ก็คือขายไปแล้วนะ ถ้าขายไปแล้วแล้วก็ไม่ ได้ขายต่อที่ตลาดลงเดี๋ยวก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็จะถ่ายเฉพาะตัวที่จะขายนะครับนายฮ้อยต้องการขายคือถ่ายให้นะถามรายละเอียดแล้วก็ สอบถามแล้วก็ลงให้นะเปิดราคาให้นะ เอาโอเคครับวันนี้ นะครับ รองเดียวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยเราอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ